ปลาบอกคนตัก
นุ่นนุ่นยับมาพี่บาทให้มันกลับมาพี่
แต่ตาปานเองเฮ็ดน้ำจิ้มดี
ยับมาพี่ มาพี่
เอาไว้ในขยะกูเผาว่าเอิญเฮ็ดแกงตากระเสียอีหนุ่นเฮ็ดน้ำจิ้มกระแซ่บที่กินกับผัก
มันสิไปหาหมาเด้นุ่น
แซ่บ
มาพี่ครับ
ข้าวเขาเหี่ยมเหี่ย
มาพี่ มาพี่
หนึ่งกูว่ามันข้าวว่าต้มมันจังบ่ข้าวต้มบ่เฮาได้ใส่นั่นใส่นี่มันบ่ค่อยข้าว
อืม หนึ่งมะข้าวกูเลยอันเขาเอากูเผา
มาแม่
เสียปากกูก็ใส่อันเด็กย่างคือหนังมันก็เหี่ยมเหี่ยม บ่ข้าวเด้บาดนี่
มันได้ถึงที่แล้ว ฮะ
อีนุ่นนุ่นนุ่นอีเด็ด
ของไผ
นี่ข้าวมันไก่อยู่
ของทาร่าบ่ เอาไปขึ้น ปุ่นปุ่นไปเอาของสกายมาไป เอาเอาโยนไปปุ่น พี่ไปเอาของหนูคุณลูก ไปไปเอาน้ำแม่นุ่นเด้อไปไปไปปุ่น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 ไปน้ำแม่นุ่น หยุดปุ่นปุ่นนุ่นนุ่นเอาล่อมันแน่นุ่น พอน
พี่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 
นั่นนั่นนั่น
อันมันเขาเคยเห็นอยู่แต่ใดเด้เขาบ่ได้ว่าเอาค่าไฟไปเขาบ่ได้ว่า นี่ว่าที่นี่แปดสิบบาท มันมาได้เหนือร้อยแล้วมันถึงมามันว่าเราข้าวต้มมันเด้มันบ่พอร้อย มันเลยใจบอกกูว่ามึงฟังซื่อๆว่าเขาต้องผิดกับมันก็ขาดทุนเขามา
เตะเตะ
เบิ่งเสีย
เจ้าบอลลูกใหญ่น่ะนุ่นมา นั่นล่ะ นี่นี่เอาลูกนี่ก็ได้หอยอยู่นี่ นั่นแม่นุ่นเอาลูกบอลลูกใหญ่มาละลูก ลุกขึ้นไว้ลุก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  นุ่นไปละเด้นุ่นเห็นบอลลูกใหญ่นุ่น ไปแล้วเห็นบอลลูกใหญ่
อืม
ฮะ
นั่นกูก็มันก็ล้างห้องเดียวห้องสอง
ได้แล้ว